สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ตุ๊กสายใจเซ็กดีอาร์จากจังหวัดพิษณุโลก วันนี้พาเพื่อนๆทำกับข้าวหุงข้าวแล้วก็ทำพะแนงนะคะ เพื่อนๆไปกันเลยค่ะ อันนี้คือข้าวหอมสกลที่เราปลูกและทำเองนะคะ ข้าว อันนี้อายุก็ได้ สองสาม ปีแล้วนะคะ ข้าวใหม่ๆจะมี texture นุ่มค่ะ แล้วก็หอม พอข้าวเข้าสองปีสามปีมันก็จะแข็งถึงแม้ว่าเราจะทยอยสีก็ตามนะคะเพื่อนๆ เราจะทำยังไงให้ข้าวกลับมานุ่มอีกครั้งก็คือหนึ่งเวลาเราคนเข้าไปแล้วเราสามารถใส่เกลือลงเล็กน้อยจากนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วค่อยกดทำกับข้าวนะคะ กดให้มันเริ่มคุกกิ้งอะนะคะ เราจะทำการล้างนะคะ ประมาณสองน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ล้างสองน้ำนะคะ แล้วก็น้ำที่สามก็คือ ไปหุงได้เลยค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ เทน้ำทิ้งนะคะ น้ำที่สามเราจะทำการหุงค่ะ ใส่น้ำให้เยอะกว่าปริมาณทั่วไปนะคะเพื่อนๆนะคะ ปริมาณปกติมันจะใส่แค่หนึ่งนิ้วนะคะ ตอนนี้เราจะใส่มาเป็นนิ้วครึ่งนะคะ เพราะข้าวมีลักษณะแข็งขึ้นนะคะ แข็งขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะไปกันเลยค่ะ เอาไปตั้งแล้วก็ใส่เกลือนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ นะคะ แล้วก็คนค่ะนะคะ พักไว้ประมาณห้านาทีนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะทำการ กด เพื่อ หุงข้าวนะคะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะ ครบห้านาทีแล้วเราจะทำการ กดนะคะ แล้วก็คลุกไปเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ เบาไฟให้ลงมาเยอะพอสมควรนะคะ จากนั้นก็จะใช้น้ำมันรำข้าวในการทำนะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูพริกแกงนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือพริกแกงที่แม่ตุ๊ก ตำใช้พริกแกง ที่สำเร็จแล้วนะคะ แม่ตุ๊กมาตำพริกใส่กับเพิ่มกระเทียมนะคะใครอยากได้เผ็ดก็เพิ่มปริมาณพริกตามต้องการเลยค่ะ เราจะตักพริกแกงนะคะ ที่เราตำผสมกับพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะนะคะ ไฟดับเมื่อกี้นี้ ทำไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนค่ะ ใช้ ก้นตะหลิวนะคะ กดบี้ๆนะคะ เพื่อให้ พริกแกง และไอ ผสมกับน้ำมันเร็วๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ก่อนนะคะ นะคะ นี่ค่ะนะคะ การทำอาหารในครั้งนี้เราจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่เลย สีก็จะแดงฉูดฉาดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ แม่ตุ๊กเคยทำพะแนงไว้ให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็อยากทำอีกรอบเพราะเผื่อบางคนยังไม่ทันได้ดูเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นเมื่อคนได้สักพักเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้คืออกไก่ที่เรา หั่นไว้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวค่ะ คนนะคะ คนให้เข้ากันกับ พริกแกงนะจ๊ะ กลิ่นก็จะฉุนหน่อยนะคะ เพราะเราใส่พริกเข้าไปนะคะ ขณะนี้ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ เราจะทำไฟอ่อนนะคะ ในการทำกับข้าวครั้งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ พอให้เข้ากันสักพักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเอากะทิมาใส่กันเลยค่ะ คนนะคะเพื่อนๆ ก็แม่ตุ๊กลืมบอกไปว่าก่อนที่เราจะใส่กะทินะคะ เราจะใส่ แป้งสาลีนะคะ เพื่ออะไรหนึ่งเพื่อความเข้มข้นของตัวซอสหรือตัวน้ำแกงค่ะ สามีชอบลักษณะซอสนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีเข้าไปนะคะ เพื่อเป็น เพื่อไปทำให้น้ำซอสของเราข้นค่ะนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนเอ่อสองช้อนชาได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่อีกนิดนึงนะคะ อืม จากนั้นเราก็มาใส่กะทิกันเลยค่ะ ใส่กะทิไปเลยค่ะเพื่อนๆ อืม กะทิหนึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะใช้ในการทำครั้งนี้นะคะ ยังใส่ไม่หมดนะคะ ทยอยใส่ค่ะ คนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ก็ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ สีนี่ ยอดเลยค่ะ นะคะ หอมกะทินะคะ อันนี้ถ้าได้กะทิคั้นสดนี่สุดยอดเลยค่ะ แต่นี้เราหาไม่ได้เราก็ใช้กะทิกล่องค่ะนะคะ เดี๋ยวเอาส่วนที่เหลือมาใส่นั่นก็คือกะทิผสมน้ำค่ะ เทลงไปเลยจ้า ทั้งหมดได้ยิ่งดีค่ะ หมดเลยนะคะ คนค่ะ จากนั้นเราก็จะไม่รอช้าเราก็จะใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ นั่นก็คือผงปรุงรสนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะ เพื่อความแซ่บและนัวนะคะ นะคะ เพื่อนๆ สีเป็นไงล่ะเพื่อนๆสวยนะคะ จริงๆมองด้วยตาเปล่าจะสวยมากนะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ น้ำก็จะเริ่มข้นนะคะ เมื่อเมื่อแป้งเริ่มจะสุกนะคะ นะคะ เราก็จะใส่ตอนนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดใส่ไปตอนนี้เลยนะคะ ใบมะกรูดเราจะทำการฉีกออกจากก้านของเขานะคะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยจากตัวใบมะกรูดออกมาค่ะ แกงพะแนงจะได้มีกลิ่นมะกรูดและหอมมากขึ้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนโหระพาเราใส่ตอนท้ายนะคะ ตอนนี้ใส่เครื่องปรุงต่อไปนั่นก็คือผงปรุงรสรสไก่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปแล้วก็จะทำการคน อย่าลืมนะคะ เราต้องตัดน้ำตาลเพียงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ น้ำปลาอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะข้างในพริกแกงจะมีส่วนผสมของเกลือแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกะปิด้วยนะคะ แล้วเราใส่น้ำปลาไปเล็กน้อยมันก็จะเค็มนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะนะคะ น้ำปลานะคะเพื่อนๆ แค่ได้กลิ่นเท่านั้นพอนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลาค่ะ เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่น ผงนัวค่ะ อืม น้ำตาลเพียงเล็กน้อยนะคะเพื่อน ครึ่งช้อนนะคะ คนค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ จากนั้นก็ใส่โหระพาลงท้ายนะคะเพื่อน ใส่โหระพาค่ะ ลงท้ายนะคะ โหระพาเราล้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ คนนะคะ คนทิ้งไว้ให้เขาสลดตัวนะคะเพื่อนๆนะคะ ชิมรสนะคะเพื่อนๆ ต้องมีหวานเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะ แล้วก็เค็มหวานนะคะ อย่าเค็มเยอะนะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ อืม ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะ ถ้ามันหนืดไปเพื่อนๆสามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ อืม เผ็ดมากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆอร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ